ตานีก็เช่นเดียวกันนะคะ ได้มีการจัดตั้งศูนย์ FIX IT CENTER ค่ะช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ โดยผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะ ได้มีการติดตามการจัดตั้งศูนย์ FIX IT CENTER ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนค่ะ นายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติ ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและคณะ ลงพื้นที่วิทยาลัยเทคนิคปัตตานีค่ะ ติดตามการจัดตั้งศูนย์ FIX IT CENTER ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม แล้วก็รับฟังรายงานความเสียหายที่เกิดขึ้นจากสถานการณ์อุทกภัยของสถานศึกษาอาชีวะในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ แล้วก็ร่วมกันวางแผนให้ความช่วยเหลือนักเรียนครู แล้วก็ประชาชนที่ประสบภัยทั้งในจังหวัดยะลาปัตตานี แล้วก็นราธิวาสค่ะ ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวนะคะว่าพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็มีความห่วงใยหลังเกิดฝนตกหนักและก็ต่อเนื่องในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ส่งผลให้น้ำหล่นลิงเข้าท่วมบ้านเรือนพื้นที่เกษตรแล้วก็สถานศึกษาด้วยค่ะ
แล้วก็หลายพื้นที่เนี่ยปริมาณน้ำเพิ่มสูงแล้วก็รุนแรงนะคะส่งผลกระทบต่อนักเรียนนักศึกษาครูแล้วก็วิทยาลัย โดยเน้นย้ำให้ติดตามข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิดค่ะ หากสถานศึกษาไหนที่ประสบภัยก็ขอให้รายงานไปยังศึกษาธิการจังหวัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา แล้วก็สถาบันการอาชีวศึกษาในพื้นที่ เพื่อจะเตรียมให้การช่วยเหลือ พร้อมทางจัดตั้งศูนย์ FIX IT Center ช่วยซ่อมแซมเครื่องใช้ไฟฟ้ารถจักรยานยนต์หรือรถเครื่องที่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วม เพื่อจะบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวพอมีศูนย์ FIX IT Center ขึ้นมาเนี่ยเครื่องใช้ไฟฟ้าอันไหนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมก็สามารถนำมาซ่อมแซมได้เขาก็จะให้น้องๆจากสถาบันอาชีวะในพื้นที่เป็นผู้ซ่อมแซมแล้วก็ดูแลให้แล้วก็อาจจะไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยเหมือนกันนะคะ